ขนมปังใช่ไหม <laughs> ขนมปังค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็น้ำ วันนี้วันเกิดค่ะ แต่ว่ายายพรไม่ได้จัดวันเกิดอะไรนะคะ หลานสะใภ้ซื้อเค้กก้อนเล็กๆมาให้นะคะ แล้วก็น้ำค่ะ ก็มีนี่นะคะ นี่คือวันเกิดของยายพรค่ะ เพราะว่ายายพรไม่เคยจัดวันเกิดอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเรากินแบบง่ายๆง่าย ตอนเย็นก็ไปกินสุกี้ค่ะ แค่นั้นก็พอ เพราะว่าวันเกิดนี่แม่ทรมานนะคะ เราจะมามีความสุขเยอะก็ไม่ได้ <laughs> ขนม ขนมเค้กเล็กๆก็น่ารักดีนะคะ หลานสะใภ้บอกซื้อมาให้ค่ะ กินแค่นี้ก็พอกัน นี่ เจนจูลี่ชา
嗯，
นี่จะ
我的是清茶，
ชิงฉา
我比较喜欢喝清茶。
อืม ชามะลินะคะ ไข่มุกชามะลิแค่นี้แต่พี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยค่ะเอพรก็ช่วงนี้ปัญหาเยอะนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามผ่านไปด้วยดีนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ